สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีเมษนะครับนะฮะลัคนาราศีเมษ เป็นการทำนายดาวจรประจำเดือนตุลาคมนะครับ แล้วดาวที่สมมุติในกระดานเนี้ย ผมสมมุติณวันที่1ตุลาคมนะฮะ1ตุลาคมนะครับผมนะฮะไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้ลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวของท่านนะฮะ คือดาวอังคารครับ นะฮะ อังคารวันนี้ อังคารเดินแบบว่า วิกลจริตคือ มนคืออะไรฮะเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ นะฮะมนคือเดินช้าๆนะฮะเดินช้าๆก็คือปกติดาวจะเดินปกติเนี่ยฮะจะมีมน พักเสิร์ชนะฮะมนก็คือเดินช้าๆเพื่ออะไรฮะ เหมือนกับรถนะฮะวิ่งมาแล้วกำลังจะจอดอ่ะเขาต้องชะลอความเร็วลักษณะอย่างนั้นนะจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วถึงจะถอยหลังเป็นพักนะฮะพอถอยหลังหยุดจุดนิ่งปุ๊บเนี่ยพอถอยหลังมาก่อนที่จะ เดินหน้าเนี่ยก็ต้องมนอีกรอบหนึ่งก็คือชะลอ พอชะลอแล้วก็ถึงจะเดินหน้าแล้วพอเสิร์ชเนี่ยก็คือเดินหน้าอย่างรวดเร็วก็คือเร่งอัตราความเร็วเข้าไปนะฮะ ทีนี้มนเป็นยังไงฮะมนก็คือ คืบหน้าอย่างช้าๆง่ายๆเลยนะฮะเท่ากับว่าเมษ นะฮะราศีเมษอ่ะตัวเองอ่ะไปข้องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยนะฮะในเดือนตุลาคมนะฮะ ไปจัดสรรอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แน่นอนเลยไปจัดสรรอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองโดยเฉพาะเลยนะฮะ แล้วก็เป็นไปอย่างช้าๆไม่ได้เร่งรีบอะไรนะฮะหรือ เรารีบแทบตายอ่ะแต่มันไม่รีบอย่างที่เราต้องการอ่ะ นะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินมันช้าเหลือเกินนะฮะจัดการได้ไม่ทันอกทันใจก็ได้ ค่อยๆหรือมันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆทั้งที่เรารีบนะแต่มันไม่ได้รีบอย่างเราอ่ะ นะฮะเรื่องราวไม่ได้รีบนะฮะการกระทำก็ไม่ได้รีบเพราะรีบไม่ได้ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งไปอย่างช้าๆนี่คือการเงินของคุณนะฮะของ ลัคนาเมษในเดือนตุลาคมทีนี้มาดู เจ้าเรือนเขาไปไหนล่ะเจ้าเรือนการเงินนะฮะ เจ้าเรือนการเงินไปอยู่ที่ราศีกันครับดาวศุกร์ครับนะฮะ ดาวศุกร์ไปอยู่ที่ราศีกันแล้วเป็นยังไงราศุกร์ราศีกันราศีกันก็คืออาริครับ การเงินไปตกอริ แล้วเป็นยังไงการเงินตกอริอริคือปัญหา อุปสรรคหรือไม่ก็ภาระหนี้สินนี่แหละ3ข้อเนี่ยใหญ่ๆมี3ข้อนี่แหละนะใหญ่ๆมี3บางคนก็อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอทายในเรื่องพอเงินปุ๊บเนี่ย ขอทายในเรื่องของ มีปัญหามีอุปสรรคด้านการเงินก็ได้ตัวเองไปจัดสรรเรื่องเงินไงเพราะอะไรเพราะเงินมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบางอย่างหรือ เรื่องของภาระหนี้สินก็ได้ต้องใช้เงินใช้ทองในเรื่องของไปจัดการเกี่ยวกับภาระหนี้สินก็ได้นะฮะ และการเงินเนี่ยอยู่ร่วมกับใครครับอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เงินไปอยู่กับอาทิตย์นะฮะ เงินไปอยู่กับอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ก็คือมาจากราศีสิงห์ ปุตตะครับ นะฮะ ปุตตะมาเป็นอริ นะฮะ อาจทายได้ว่าปุตตะคืออะไรก่อนบุตร บริวารบริวารเนี่ยลูกน้องลูกลูกน้องหรือคนบริวารเนี่ยนอกจากลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคุณทั้งหมดอ่ะ คนที่คุณดูแลทั้งหมดนั่นน่ะ นะฮะเขาเรียกว่าบริวารไม่นับพ่อแม่ปู่ย่าตายายอันนี้ไม่นับนะฮะอันนี้ไม่นับว่าเป็นบริวารนะครับนะฮะ เป็นพี่ชายบริวารนะบริวารครับถ้าคุณคอยดูแลเขาคุณคอย ให้ความช่วยเหลือเขาอยู่เป็นประจำเนี่ย อันนั้นเรียกว่าบริวารเหมือนกันต่อให้เป็นพี่ชายพี่สาวยังเป็นบริวารฮะยกเว้นสูงกว่านั้นไปอ่ะ เราจะไม่นับว่าเป็นบริวารนะฮะเราจะไม่นับเป็นบริวาร หรือปุตตะคือการลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะหรือความรักใหม่ๆก็ได้ นะครับ หรือ มีความยินดี ปุตตะเนี่ยมีความยินดีก็ได้นะฮะซึ่งตรงเนี้ย ปุตตะเนี่ยมาอยู่ร่วมกับการเงินในภพอริ ท่านอาจจะไปจัดการ นะฮะเรื่องของการเงินเนี่ยที่มีปัญหาโดย จัดการให้เรื่องของลูกนะฮะปัญหาที่เกี่ยวกับลูกก็ได้นะฮะค่าเทอมค่าใช้จ่ายค่าอะไรต่างๆนานานี่แหละ นะฮะอาจจะต้องใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับลูกหรือ ใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับ บริวารของท่าน นะฮะบริวารของท่านต้องการใช้เงินท่านก็เลยมีหรือบริวารเนี่ยมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็อาจจะต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ปัญหาครั้งนี้ก็ได้นะฮะนะครับหรือเป็นการลงทุนใหม่ๆก็ได้ฮะท่านไปจัดสรรเรื่องเงินเนี่ยนะฮะ อริคือปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวกับการลงทุนใหม่ๆก็ได้ นะฮะการลงทุนใหม่ๆก็ได้เพราะว่าอาทิตย์เนี่ยปุตตะเนี่ยความหมายอย่างนั้น แล้วที่ปุตตะใครอยู่นะฮะ สหัชชะครับ สหัชชะคือการติดต่อ สหัชชะคือสังคมสหัชชะคือญาติ พี่น้องเพื่อนฝูงอันนี้คือสหัชชะนะฮะอันนี้คือสหัชชะแล้วอย่างนี้ครับตรงนี้ผมให้กำลังไปที่ อริดาวพุธตรงนี้ผมให้กำลังที่อริมากกว่าสหัชชะนะครับนะฮะอริคือปัญหาอุปสรรคปัญหาอุปสรรคไปไหนครับ ไปสู่ปุตตะแสดงว่าใครมีปัญหาครับ ตรงเนี้ยพุธเนี่ยอริเนี่ยให้กำลังไปที่ ปุตตะมากกว่าแสดงว่า ช่วงเนี้ย ปุตตะเนี่ย เกิดปัญหาอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่ง นะฮะการลงทุนใหม่ๆบุตรบริวาร นะฮะบุตรบริวารหรือการลงทุนใหม่ๆเนี่ยเกิดปัญหา ต้องใช้เงินใช้ทอง นะฮะต้องใช้เงินใช้ทองประมาณนี้เพื่อเป็นการแก้ไขแล้วคุณเป็นคนไปจัดการเรื่องเงินนะฮะ ทีนี้ที่บ้านคุณใครอยู่ราศีเมษเนี่ยฮะที่ลัคนาคุณใครอยู่ราหูครับ ราหูมาจากอะไรฮะราหูมาจากกระดุมพระ ราศีกุมภพลาภผล ลาภะทับลักษณ์ ตรงนี้อยู่มาตั้งแต่มีนาปี64มีนา65ถึงตุลาประมาณตุลา66นะฮะ ราหูจะอยู่ทับลักษณ์คุณเนี่ย ยาวนานปีครึ่งนะฮะราหูมาจากลาภผลลาภผลทับลักษณ์ อันนี้ดูทักษะก่อน มาดีมาร้ายต้องเอาทักษะเป็นตัวขยายนะฮะเอาทักษะเป็นคนขยาย เพราะว่า ลาภผลทับลักษณ์อ่ะถ้าเรือนต่อเรือนทายดียังไงก็ต้องดีฮะลาภผลมาทับลักษณ์เนี่ยมีลาภมีผลเข้ามาสู่ดวงชะตาเนี่ยปีครึ่งเนี่ยเกณฑ์นี้ได้ถึงปีครึ่ง นะปีครึ่งเลยอันนี้ทายจรก็ส่วนจรไปนะฮะก็ต้องทายอย่างนี้ตามปีนั่นแหละนะฮะภายในปีครึ่งเนี่ยจะมีลาภผล เข้ามาสู่เจ้าชะตาแต่ถ้าเป็นทักษะเป็นกาลกินีล่ะ อันนี้ตีเสียไปเลย นะฮะลาภผลมาทับลักษณ์ลาภผลมาทับลักษณ์ลักษณะที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภละทีนี้ ลาภผลมาทับลักยังไงก็ลาภผลก็ต้องมาทับลักฮะเป็นกาลีก็ต้องมาทับลักนะฮะแต่มาทับอย่างไรอ่ะ เป็นสีก็มาให้กันแบบว่า ถ้าต้องเสียดอกเบี้ยเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยถูกโชคดีจังดอกเบี้ยถูกมากเลยได้อย่างก็ได้เปล่าเลย นะฮะถ้าเป็นกาลกินีอ่ะดอกเบี้ยมหาโหด เขาเรียกว่าทุกขลาภทันทีเลยนะหรือ ลาภผลที่ได้มาและเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นก็ได้ นะทุกขลาภเป็นเงี้ยได้มา เหมือนกับสมมุติว่าไปได้ที่ดินมาแต่มีเรื่องฟ้องร้องตามมาด้วยนะที่ได้มาอะไรก็อย่างนี้ก็ประมาณนี้ก็เรียกว่าทุกขลาภประมาณนี้นะฮะต้องดูทักษะก่อนเป็นอะไรมาสำหรับราศีเมษนะฮะราหูมาดีได้ดีฮะมาร้ายก็ ยังไงต้องได้แต่ได้แบบว่าสบายๆหรือว่าเป็นทุกขลาภอีกเรื่องหนึ่งทีนี้มาดูพระรหัส พระรหัสในช่วงนี้นะฮะพระรหัสพักองศาแสดงว่าพระรหัสตอนนี้พระรหัสของทุกๆคนเลยก็ได้ฮะ แล้วเรามาคุยเมษกับส่วนเมษพระรหัสของคุณเนี่ยอยู่ในภพ12นะฮะเขาเรียกว่าเข้ามุมอับก็ได้นะฮะพระรหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้ความช่วยเหลือ ช่วงนี้พักถอยหลังไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกว่าขอคิดดูก่อน นะฮะปกติไปขอปุ๊บเอาสิเอาสิเอาสิอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพักถอยหลัง เรื่องนี้ฉันคิดดูก่อนนะแล้วจะติดต่อกลับไปอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่เพราะอะไรพักถอยหลัง นะฮะราศีอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับพระรหัสพักถอยหลังเนี่ยไม่ได้พักเฉพาะเมษนะฮะ พักทั้งองค์ก็คือ12ราศีพักทั้งหมดอยู่ที่ว่าพระรหัสของใครเป็นอะไรมานะฮะ และพระรหัสเนี่ยมาจากธนูด้วยฮะความสำเร็จ นะฮะธนูคือสุภะความสำเร็จครรลองชีวิตนะฮะมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วพักถอยหลัง กำลังทำอะไรอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่บางอย่างเนี่ย โอ้โหจะสำเร็จอยู่แล้วจะได้อยู่แล้ว ไม่ได้ครับยังไม่ได้ทำไมอ่ะก็พักถอยหลังไงไต่ตองก่อนมีอะไรให้เราต้อง ถอยกลับมาคิดก่อนเฮ้ยจะไปต่อดีไหมเนี่ย นะฮะจะไปต่อดีไหมหรือ พอแค่นี้หรือหยุดเรื่องนี้ไว้ก่อนเดี๋ยว ถึงเวลาหนึ่งค่อยทำใหม่ดีกว่า อะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะพระรหัสเขาพักอยู่นะฮะ แล้วพระรหัสของราศีเมษก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปนะฮะ พระรหัส อยู่ภพ12เนี่ยเขาเรียกว่าพระรหัสเข้ามุมอับ อันเนี้ย ต่อให้เดินดีอย่างไรนะฮะ พระรหัสมักไม่ค่อยให้ความอุปถัมภ์ก็ได้ <coughs> นะฮะพระรหัสตกเขาเรียกว่าทุสถานภพเนี่ย อันนี้ต้องทายเสียกันบ้างล่ะนะครับแล้วนี่ก็ตกอยู่ด้วยนะฮะภพ12หรือพระรหัส วินาศเนี่ยอาจจะหมายถึง ต่างถิ่นแดนไกลหรืออยู่เบื้องหลังก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยอยู่เบื้องหลังเนี่ย ไม่ค่อยให้ความเมตตาช่วยเหลือเท่าไหร่ ทายอย่างนี้ก็ได้ยิ่งพักถอยหลังนี่ยิ่งแล้วเลย ขอคิดดูก่อนเลยอ่ะขอคิดดูนานๆเลยอ่ะประมาณอย่างนี้นะฮะพระรหัสนี่ดาวปีนะฮะอยู่อย่างเงี้ยพักถอยหลังอีกเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูใครฮะ มาดูดาวเสาร์ นะฮะ เสาร์เนี่ย เจ้าเรือนมังกรคือเรือนการงาน พักถอยหลังเหมือนกันพักถอยหลังเหมือนกันนะฮะดาวพักหลายดวงกันนะฮะดาวใหญ่ซะด้วยการงานเป็นเกษตร นะฮะการงานเป็นเกษตรดาวเสาร์เนี่ยเงื่อนไขของดาวเสาร์มีอยู่อย่างหนึ่ง นะฮะต่อให้ ท่านอยู่บ้านท่านก็แล้วแต่ ก็จะมีคำทำนายอยู่อันนี้ ยืนยันแน่นอนก็คือ คิดมากคิดเยอะ วิตกกังวลนะดาวเสาร์เนี่ยทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์นะฮะเสาร์มาอยู่ที่เรือนการงานเนี่ยเป็นเกษตรก็จริงอ่ะ แต่ช่วงเรียกว่า2 ปีที่ผ่านมานะฮะ หลายๆท่านเนี่ย น่าจะ วิตกกังวลเรื่องของงานหรือเปล่ามีอะไรที่เกี่ยวกับการงานที่ต้องวิตกกังวลเป็นพิเศษก็ว่าได้ นะฮะขนาดเป็นเกษตรไทยว่าอะไรมั่นคงเกษตรไทยว่ามั่นคง นะฮะแต่ ในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยก็ยังมา ต้อง คิดพิจารณา นะฮะเกิดความเครียดเกี่ยวกับงานวิตกจริต เกี่ยวกับเรื่องของการงานยิ่งตอนนี้พักถอยหลังพักถอยหลังก็คือ มีการไต่ตองเรื่องการงานมากขึ้นกว่าเดิมจะทำเหมือนกับจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องกลับมาคิดแล้วคิดอีก เรียกว่าคิดซ้อนคิดเลยเพราะว่าดาวเสาร์ดาวคิดมากอยู่แล้วนะฮะพอพักถอยหลังเนี่ยเขาเรียกว่าคิดซ้อนในความคิดอีกทีนึง ถอยกลับมาคิดถอยกลับมาตั้งหลักเอาดีไหมงานนี้ทำต่อดีไหมจะไปต่อดีไหมเกิดอย่างนี้เรียกว่าพักถอยหลังนะฮะพักถอยหลัง ทีนี้ ดาวที่ได้ทายมาทั้งหมดเนี่ย นะฮะ ที่ทายมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งผมไม่มีทักษะจับ นะฮะก็ไม่รู้ว่าใครมาดีมาร้ายคือเวลาเนี่ยดาวทักษะเนี่ยเราอันนี้คือดาวจรเนี่ยทายเฉพาะดาวทายอย่างนี้ แต่พอมีทักษะมาจับเนี่ย เป็นสีทายอย่างหนึ่งนะ เป็นสีก็คือให้คุณให้ประโยชน์พอเป็นกาลกินีล่ะ พอกาลกินีอันนี้ทายให้โทษตอนแรกก็มาดีพอเป็นกาลีจับปุ๊บกาลีจับเข้าไปภาพ อย่างเนี้ย อังคารเป็นกาลีเงี้ยไปอยู่การเงิน เดือดร้อนแล้วทีนี้ทายก่อนเลยอันดับแรกเลยเดือดร้อนเรื่องเงินแน่ๆเพราะอะไรกาลีทับการเงินเดือดร้อนด้านการเงินแน่ๆนะฮะใครทำอ่ะตัวเองนี่แหละเพราะดาวอังคารคือตัวเองไปทำให้เดือดร้อนด้านการเงินเนี่ยประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสี ไปจัดการอะไรอะไรให้เรียบร้อยโดยง่าย เป็นสีไงเนี่ยคำทำนายมันจะเปลี่ยนนะฮะดาวเดียวกันตำแหน่งเดียวกันคำทำนายมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งต้องเอาทักษะมาจับและเหนือสิ่งอื่นใด ใช้คำว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเหนือสิ่งอื่นใด มีอะไรมาอยู่ล่ะ ดาวเดิมไงครับ นะฮะดาวเดิมมาอยู่พอมีดาวเดิมมาอยู่ปุ๊บเนี่ย คำทำนายนั้นจะต้องไปสัมพันธ์กับดาวเดิมด้วย ทายว่าดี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 อาจไม่ดีก็ได้หรือว่าทายเสียอ้าวดาวนั้นเกิดเป็นดาวให้คุณให้โชคตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เกิดแล้ว ไอ้ดาวเสียมาสัมพันธ์ก็จริงอ่ะมันอาจจะมีเรื่องเสียหายก่อนแต่จะได้ดีในภายหลังนี่ คำทำนายมันจะเปลี่ยนได้อีกนะฮะเพราะหนึ่งจะทำนายจริงๆต้องมีทักษะที่แน่นอน นะฮะดาวเดิมมาประกอบอันนี้ดาวเดิมนี่สำคัญกว่าทักษะอีกด้วยซ้ำไปนะฮะดาวเดิมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะทักษะยังเป็นรองนะแต่ก็สำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญแต่ดาวเดิมเนี่ยสำคัญกว่า นะฮะ มาดีไม่ดีไปเจอดียังพอได้อยู่นะฮะบางทีดีไปเจอไม่ดีอาจทายว่าโอ้โหได้ง่ายๆแต่เสียหายไปพอได้มาก็เป็นอย่างนั้นได้นะฮะดาวเดิมนี่ก็สำคัญนะครับเท่ากับว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องไปแก้ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับบุตรบริวารหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับผมส่วนลาภผลที่ได้มาเนี่ย ให้ดูว่าต้องดูทักษะนะฮะว่ามาดีมาร้ายถ้ามาดี มีลาภผลทับรักอันนี้ทายดีเลยแต่ถ้าทักษะเสียปุ๊บนะฮะทุกขลาภครับนะฮะแต่ตรงพฤหัสเนี่ยค่อนข้างจะ 70% เลยอ่ะนะ 70-80% เลยผู้ใหญ่ขอคิดดูก่อนผู้ใหญ่ไม่ให้คุณ นะบางทีตกลงกันไว้แล้ว ผู้ใหญ่บอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เคยคุยกันไว้อะไว้ก่อนนะยังไม่สะดวกจริงๆนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะงานก็เหมือนกันครับเคร่งเครียดเรื่องงานนะฮะมีการทบทวนอะไรเกี่ยวกับงานค่อนข้างจะเยอะหน่อยภายในเดือนนี้ เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าดาวเขาถอยหลังถึง2องค์เนี่ย นะฮะอังคารก็มนเดินช้าด้วยไม่ค่อยคืบหน้าทำอะไรในเดือนนี้ไม่ค่อยคืบหน้าผู้ใหญ่ ให้ความอุปถัมภ์ได้น้อยมาก นะฮะการงานก็เครียดคิดมากคิดไตร่ตรองเรื่องงานค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นในเดือนนี้ นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีเลยครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้เสนอท่านก่อนเป็นอันดับต้นๆเลยครับผม นะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม